ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ส่งนะครับงานนะครับก็เป็นชุดนะครับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับผมนะครับมีบลูทูธในตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ2ราคานะครับในตัวนี้นะครับผมก็จะมี <coughs> ตัว 3,950 บาทนะครับ1ชุดนะครับก็คือเป็นตู้นี้เลยนะครับผมอุปกรณ์นะครับ <coughs> นะครับผมตัว 3,950 นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับชุดตู้ราคานะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,700 บาทรวมส่งนะครับในชุดนี้นะครับผมนะครับตู้ 3,900 นะครับผมก็จะเป็น sub bass 10 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ 4,500 ก็จะเป็น sub bass 10 นิ้วเช่นเดียวกันเสียงกลางจะเป็นสเปคนะครับ 6.5 นะครับเดียวกันอันเดียวกันนะครับผมแต่เสียงแหลมคนละตัวนะครับ 4,500 กับตัว 3,900 นะครับเสียงแหลมจะคนละตัวนะครับผม ครับเสียงแหลมคนละตัวนะครับแอมนะครับมาดูแอมครับผม แอมก็คนละรุ่นนะครับผมนะครับตัวนี้แยก sub ได้นะครับผมนะครับมีช่อง AUX ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูแอมตัวนี้ครับผม ก็คนละ เห็นไหมครับ คนละรุ่นนะครับแต่ตัวนี้สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับผมปรับ เร่งเสียงไมค์ได้นะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้จะร้องคาราโอเกะไม่ได้นะครับซึ่งลูกค้าจะร้องคาราโอเกะนะครับก็สามารถพ่วงต่อกับมิกเซอร์ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับพ่วงต่อกับมิกเซอร์ได้นะครับเพื่อที่จะร้องเพลงนะครับหรือจะต่อทีวีนะครับจานดาวเทียมอะไรต่างๆใส่ลงมานะครับ เข้าช่อง AUX ได้นะครับสามารถ ทำได้นะครับ โอเคครับผม ก่อนอื่นนะครับก็นะครับขอขอบคุณนะครับลูกค้าทั้ง4ท่านเลยนะครับผมนะครับท่านแรกนะครับผม ครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับเจ้าของชุดสีนี่เลยครับดำล้วนนะครับตู้ 3,950 นะครับ ต่อมานะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ชุดตู้ 4,700 นะครับรวมส่งนะครับดำแดงนะครับ ต่อมานะครับผม ขอขอบคุณลูกค้าจากนะครับ จังหวัดนะครับสระบุรีนะครับผมนะครับชุดสีดำนะครับอะคริลิกนะครับด้านล่างนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะครับชุดตู้สี ฟ้าดำนะครับโอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเรามา <coughs> ชมคุณภาพเสียงนะครับตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้เชื่อมต่อบลูทูธไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัว 3,900 นะครับ50นะครับผมแล้วไปดูนะครับเสียงตัว 4,500 เลยนะครับเพราะว่าเวลาก็ ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับเพราะว่าต้องไปส่งของนะครับแพ็คของด้วยนะครับโอเคมาฟังกันเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ยกสดๆให้ของหล่นไปเลยนะคะช่วงนี้ เชียบเชียบ ปลื้มจังเลยที่น้องนี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวกลัวกังวลหมดใจจริงน้องกะโฮไปแม่อังน้อยมาปอดไอใส่เจ้าไอกลางคอก็เลยขึ้นหนักสิน้องบอกให้มันใจอ้อยในตัวเองแม่ฮักแจ้งโฮจะได้อาจจะมองสงสารตัวเองพี่มาตั้งแต่จอแจยันแต่เราจริงมาจริงยันว่าแต่น้องมองเฮงยันถูกของเพลงพ่อเป็นแม่ฮักยันพี่มาจริงมาจังมาได้บังบังนักของเราพันแม่ฮักจังคอยกินอายแต่งอยหลายวัน โอนางไอมาจากลาได้เป็นมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องคำแพงนับบ่อได้เป็นของเดียวเป็นอายมาเสียวกระตาน้อยที่ไอมาก็ใจรอเอ๊ะทำไว้ตีตัดยันเอโตไม่อาเหตุต้องข้างว่างามอามและคำพึงประวัตินางเอ้ยเคยพ่อเคยพังพันจริงใจจะกันไกลอิลีหลอบอกถึงน้อยยองพนมยาทองทรงนักเปิดเผยกันเล่นเนื้อชนิดแก่ซึ่งเอากันราคาประสบการณ์กันสิบอกสิสอนทุกตอนตำราที่บอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกว่าอยากลองอย่าลุ้นอย่ารอก็ขอไปเป็นคู่ซักกับคอกับน้องนี่ละหัวแต่น้องนี่ตัวคนเดียวหากว่าตีว่าหากว่าเหี่ยวมาเล่นมักเลียวก็ตากันมาไหมพอคุณมาเล่นมักส่วนทิ้งกัน โอนางานไม่ห่างว่านั่นน่ะพานโลมาโดนนะคนนี้เป็นส่วนมากไล่ปีของเปลวดีๆยังมีบ้างนั้นเดินทางมาพอแฟนหมอลำพูลูกหลอกคันได้ออกจะตักเป็นนักปัญหาก็บอกแค่ไรสั่นแล้วให้มาเอาแนวกลับไปห่างเถิดนา เฮ้เฮ้
โอเคครับผมมาชมนะครับตัว 4,500 เลยนะครับผม
เดาเดาเดา เอวดีสาวสวยเทียมงานเจ้าภาพยาวไปค่ะ คันได้ออกจะตักเป็นเจ้าปัญหาก็บอกแอเลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับเมนางเถิดนา กอดหมอนข้างตามคำสั่งจองค่ะ กอดหมอนข้างช่วงนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ พิเศษคนโสดเด้อเขาบอกว่าคนโสดกันกอดตะหมอนข้างนะจ๊ะ อากาศหนาวแดดฟ้าวหาผู้บ่าวไว้กอด ผู้สาวบ้านเฮาก็ได้ กอดออดข้างตีต่างไว้ได้กอดอายสุขใจเหลือ คือนอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าได้มายิ้มให้ระเดินบ่อยากเตือนคือจังมีความสุขหลายที่พ่อนาไอ้ใจยำนองนี่นอนกอดตะหมอนสักแขนกอดแทนตัวอายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดไอ้คือจังกอดหมอนอยากกอดไอ้คือจังกอดหมอน ป่านในน้องไอ้สิขอแล้วไอ้สิแต่ง หากแรงๆน้องตะแกงได้แต่คำอ่อนขันมากอายเมื่อได้แม่เสียวอนวอนเสียงสลอนโอ้ยว่าโอเคเนาะอายเอ้ยอายอย่าไหลอย่าให้หาดน โอ้สิปอนจะเข้าก่อนเอาได้น้องขันมากอายสมใจที่น้องได้รอทุ่งขึ้นนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน ขอบังเมื่อคนนอนกอดหมอนได้แล้ว ผู้ใดยกเมื่อคืนนะผู้นั้นนะคนโสด ขอบคุณค่ะ บ้านในน้องไอสิขอแล้วไอสิตั้งถ้าแรงๆนอนตะแคงได้แต่คำอ่อนขันมาอายเมื่อได้แม่เสียวอนวอนเสียงสลอนโหยโหโอเคดอกอายเอ้ยอายอย่าไหลอย่าให้ทาดุน พอสิปอนจะเข้าก่อนเอาได้น้องคิดฮอดอายสมใจที่น้องได้รอทุ่งขึ้นนอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่หมอน
อ่ะนะครับผมนะครับ ก็นะครับ test เสียงส่งงานไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกตู้นะครับทุกชุดนะครับที่วางตรงนี้นะครับผม test เสียงนะครับ ไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็จะมารีวิวให้ชมนะครับคุณภาพเสียงตัวนี้นะครับราคา 4,700 รวมส่งนะครับอุปกรณ์นะครับผมนะครับที่แถมนะครับ <coughs> อุปกรณ์ที่แถมนะครับก็จะมีนะครับชุดไฟนะครับอะแดปเตอร์นะครับตัวแปลงไฟบ้านเป็นไฟ 12 นะครับก็คือ 1 ตัวนะครับก็คือพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตู้ที่รับไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น หัวแจ็ค DC นะครับที่จะเอาไว้ต่อพ่วงกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ครับ ได้ ทำง่ายๆนะครับมีขั้วบวกลบบอกให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่แถมก็จะมีประมาณนี้นะครับขยายแอมป์เรานะครับรุ่นนี้ครับมีบลูทูธในตัวเรียบร้อยเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าบลูทูธไม่ได้นะครับ สามารถพ่วงต่อเสียงสัญญาณเข้าได้อีกด้วยนะครับผมนะครับก็ ครับมีสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับไฟสี1ตัวนะครับผม ต่อแบตเตอรี่นะครับ12โวลต์ตรงๆเข้าเลยได้เลยนะครับผมสำหรับตู้ชุดนี้นะครับนะครับสนใจครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับแนะนำกับผมช่างวัฒน์นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับทุกงานนะครับทุกชิ้นงานที่ผมขึ้นงานนะครับตอนนี้นะครับก็ เป็นออเดอร์นะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับถึงทำนะครับทำตามออเดอร์นะครับไม่มีสต็อกของนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามจองคิวเข้ามาได้นะครับผม ครับไม่มีสต็อกของนะครับทุกชิ้นงานประกอบขึ้นตามออเดอร์นะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับไปเรื่อยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับด้วยนะครับผมสวัสดีครับ